ครับแต่ว่าทีนี้เราไปเริ่มที่เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่โดยนายกรัฐมนตรีนั้นควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมส่วนนายภูมิธรรมเวชยชัยเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนอกจากนี้ครับก็มีรัฐมนตรีใหม่เข้ามาทำงานและมีการสลับตำแหน่งของรัฐมนตรีในบางตำแหน่ง โดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายสุชาติตันเจริญเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนายอรรถกรศิริลัทธยากรเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายจตุพรบุรุษพัฒน์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายฉันทวิทย์ตันทสิทธิ์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นายเดชอิศขาวทองเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นายพงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนางนฤมลพินโยสินวัฒน์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางสาวลินทิพรวรินทร์วัชระโรจน์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายเทวัญลิปตพัลลภเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายอนุชาสะสมทรัพย์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายชัยชนะเดชเดโชเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ
จากนั้นนะครับมีความเคลื่อนไหวจากคุณณจารีอนันตศิลป์เลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้เปิดเผยขั้นตอนหลังจากมีพระบรมราชโองการประกาศโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ลงมาและประกาศในราชกิจจานุเบกษาเรียบร้อยแล้วว่าจะมีกำหนดการนำคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เข้าถวายสัตย์ปฏิญาณในวันที่สามกรกฎาคมนี้ก็คือวันมะรืนนี้แล้วนะครับส่วนกรณีคำร้องของสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวที่ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยว่าความเป็นนายกรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารจะสิ้นสุดลงเฉพาะตัวหรือไม่จากประเด็นคลิปเสียงสนทนากับฮุนเซนนั้นเลขาธิการครม.กล่าวว่าต้องรอดูก่อนครับว่าศาลจะว่าอย่างไรขอยังไม่ออกความเห็นลองไปฟังเสียงดูครับ
ขั้นตอนจากนี้ก็คือ นำครม.ถวายสัตย์
อ่าครับผม
จอดหมายถวายสัตย์
ครับผม เร็วๆนี้ไหมครับหรือว่ามีคาดว่าจะแบบ
วันที่สามกรกฎาคม
อืมครับผมครับผม
ถ้าศาลมีคำวินิจฉัยรับรับไว้และให้อยู่
อันนี้ต้องรอรอดูก่อนว่าศาลจะวินิจฉัยว่าอะไรนะคะขออนุญาตยังไม่ออกความเห็น
อ๋อ
ค่ะ
ครับผม